สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวกันวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีข่าวใหญ่เรื่องสปอนเซอร์ที่เชลซีคุยทั้งดีลระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวของเงินสูงทีเดียวนะครับ รวมไปถึงมีสรุปดราม่าสัมภาษณ์เกป้ามาฝากกันด้วยสรุปแล้วพูดไม่ดีจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ สอง วันต่อวัน ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะจัด flash sale โปรโมชั่นวันที่ เก้า เดือน เก้า ตอนเที่ยงคืนถึงตีสอง ลดราคาน้ำหอมทั้งหมด สิบ กลิ่นขายดี แต่ละกลิ่นราคาแพงๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เขาฝากขอบคุณ เอฟ ซี มาด้วยนะครับ ที่ไปติดตาม Kodcool Perfume จนตอนนี้ยอดผู้ติดตามทะลุ สองหมื่น แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะขอบคุณด้วยการทำโค้ดพิเศษฉลองครบ สองหมื่น ให้กับทางแฟนเชลซีด้วย ฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume ด้วยนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง นะครับหรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีอุดหนุนปีเตอร์โบ๊ททุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี้ด้วยครับเมล็ดฟักทองตรามือนะครับ ไปชม วี ที อาร์ กันหน่อยครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ สั่งซื้อผ่าน Official Fanpage ของเขาเนี่ยบอกมาจากช่อง Peter Boat มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกอันนึงครับ ก็คือเสื้อช่อง Peter Boat วี หก นะครับ N'Golo to Enzo จากแชมป์โลกกองเต้สู่แชมป์โลก Enzo เดี๋ยวจะปิด pre วันที่ สิบ กันยายนนี้แล้ว ตอนนี้ยอดเริ่มกระเตื้องมาแล้วนะครับกำลังจะถึง สองร้อย ตัว ห้ามพลาดเด็ดขาดสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at at peterboat dot c f c ผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีความสวยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันเลยนะครับ เริ่มกันที่เรื่องสปอนเซอร์เลยนะครับ ก็แปลให้ฟังแบบละเอียดจัดเต็มเลยครับ เพราะว่า detail นี้น่าสนใจมากๆ ข้อมูลนี้มาจากอดัมคราฟตันนะครับ สายลอนดอน แล้วก็โจอี้ดีเออร์โซเป็นสายสืบสวนสอบสวนด้านฟุตบอลของ The Athletic ยู เค นะครับ สองนักข่าวดัง บอกว่าผู้บริหารเชลซีครับ มีการจัดประชุมต้อนรับตัวแทนจากริยาดแอร์ของซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็เสนอโอกาสในการเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเชลซีซึ่งตอนนี้เชลซีกำลังเจรจากับหลายเจ้า แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยริยาดแอร์เขาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของแอตเลติโกมาดริดอยู่แล้วด้วยนะครับ ประเด็นก็คือเจ้าของสายการบินดังกล่าวเนี่ยคือกลุ่มทุน พี ไอ เอฟ ซึ่งเป็นเจ้าของส่วนใหญ่ของนิวคาสเซิลด้วยครับ สายการบินนี้สายการบินนี้เพิ่งก่อตั้งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มกิจการจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อาจจะโดนสงสัยได้ว่าเฮ้ยเป็นเจ้าของนิวคาสเซิลสนับสนุนนิวคาสเซิลแล้วจะมาสนับสนุนเชลซีได้หรือเปล่า อาจจะโดนสอบสอบสวนได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเชลซีพยายามจะขายสปอนเซอร์ให้กับทั้งทีมชาย แล้วก็ทีมหญิงนะครับ คนที่เจรจาดีลนี้คือคริสจูราเซกผู้บริหารระดับสูงของสโมสรที่เพิ่งเข้ามาไม่นาน ดูแลเรื่องธุรกิจโดยเฉพาะเลย แล้วก็อีกหนึ่งเจ้าที่เป็นผู้ท้าชิง สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเชลซีก็คือไคยันสปอร์ตนะครับ เป็นเว็บพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศที่เพิ่งเป็นสปอนเซอร์ให้กับทาง Nottingham Forest เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ใครไม่เห็นภาพตามนี้ถ้าเป็นริยาดแอร์นะครับก็คงประมาณนี้ ถ้าเป็นไคยันสปอร์ตนะครับก็คงประมาณนี้นะครับ ซึ่งในข่าวบอกแบบนี้ครับว่าทางไคยันสปอร์ตเนี่ยปัจจุบันเป็นผู้สนับสนุนของเรอัลมาดริดด้วยของคริสตัลพาเลสด้วย แล้วก็อินเตอร์มิลานด้วย แต่ไม่ได้ลงหน้าอกเสื้อ ตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นสปอนเซอร์ partner ของสโมสรมากกว่า ไม่ได้ถึงขั้นลงหน้าอกเสื้อ ก็เลยไม่มีดราม่าอะไร แล้วก็ตอนนี้เหมือนมาดีลลงโฆษณาป้ายข้างสนามเชลซีเวลาแข่งขันอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านั้น ซึ่งตามกฎพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะห้ามมีสปอนเซอร์พนันอยู่บนหน้าอกเสื้อในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่หลายทีมในพรีเมียร์ลีกก็ดูไม่รีบไม่ได้แคร์ขนาดนั้นครับ เพราะว่าตอนนี้ แปด จาก ยี่สิบ ทีม ก็ยังมีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเป็นบริษัทพนันถูกกฎหมาย ส่วนคนที่สงสัยว่าเอ้า แล้วที่คุยของเก่าอ่ะ Infinite Athlete เนี่ยสรุปยังไง สรุป Infinite Athlete จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเชลซีหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวว่ายื่นให้พรีเมียร์ลีกอนุมัติไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่ง Infinite Athlete เนี่ยคำตอบคือเชลซียังอยากได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ยังรอการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกซึ่งโดนสงสัยหลายอย่าง เช่นที่มาของรายได้ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนที่มาเทคโอเวอร์เชลซีหรือเปล่า ซึ่งถ้าไม่ผ่านสมมุตินะครับเกิดพรีเมียร์ลีกประเมินว่า Infinite Athlete เนี่ยอ่ะสนับสนุนเชลซีได้แต่จ่ายปีละสี่สิบล้านไม่ได้ต้องน้อยกว่านั้นนะครับ เพราะว่าที่มาการเงินยังไม่ชัดเจนมาก ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นเชลซีก็อาจจะต้องหาเจ้าใหม่ แต่ถ้าเกิด Infinite Athlete ผ่านขึ้นมา เต็มที่สุดก็คงระยะสั้นจนจบฤดูกาลนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า Infinite Athlete เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อมาจากบริษัทเก่าที่ชื่อว่า Tempus ซึ่ง Tempus เป็นสปอนเซอร์เชลซีอยู่แล้ว เขาเปลี่ยนชื่อไปไป Take over BioCore แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่ rebrand ใหม่เป็น Infinite Athlete ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Data เรื่องของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การกีฬา และเขาต้องการเปิดตลาดใหม่ เขาก็เลยทุ่มหมดหน้าตักสนับสนับสนุนเชลซีสักปีหนึ่งเพื่อให้คนรู้จักแบรนด์ของเขาและเอาไปต่อยอดได้นะครับเขาถึงยอมจ่ายปีละ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อทุ่มให้กับเชลซี แต่เขาไหวแค่นี้แหละ เขาเซ็นระยะยาวไม่น่าไหวนะครับ เขาก็คงเซ็นแบบสั้นๆนะครับ แค่จนจบฤดูกาลนะครับทำให้ เชลซีต้องหาแบรนด์อื่นสำหรับฤดูกาลหน้าที่จะมาลงยาวหลายปีด้วยนะครับ ตอนนี้ข่าวแรงก็มีแค่ริยาดแอร์กับคายันสปอร์ตแต่แหล่งข่าวแจ้งว่าเชลซีมีเจรจากับบริษัทอื่นด้วยเหมือนกัน เพียงแค่ยังไม่มีรายชื่อหลุดออกมา มีคุยกับบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ในสหรัฐ เพราะแม้ตอนนี้จะคุยกับริยาดแอร์แล้วก็คายันสปอร์ตก็จริงแต่ก็ยังไม่คืบหน้า แล้วก็ยังไม่ใกล้เคียงการบรรลุข้อตกลง แต่ทางคายันสปอร์ตเหมือนจะทุนหนักนะครับ เขาพร้อมเปย์นะ เขาอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย ถ้าเกิด สมมติ Infinite Athlete คุยแล้วพรีเมียร์ลีกไม่อนุมัติเนี่ย ผมยินดีสนับสนุนเชลซีสั้นๆก็ได้ ปีนี้จนจบฤดูกาลพร้อมเปย์เหมือนกัน พร้อมจ่ายให้กับทางเชลซีเหมือนกัน ถ้าเกิด Infinite Athlete ไม่ผ่านขึ้นมา ยินดีลงระยะสั้น แต่ถ้าเลือกได้นะครับในมุมเชลซีนะ ถ้าเลือกได้เชลซีไม่ค่อยอยากได้แบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับการพนันเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็อาจจะเสียภาพลักษณ์สโมสร ที่ผ่านมาเคยเกือบเอาสเต็กนะครับมาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อ แต่ว่าโดนแฟนบอลต่อต้าน สุดท้ายเขาก็เลยไม่เอา มันก็เลยยังไม่ได้สปอนเซอร์จนถึงตอนนี้เพราะว่าแฟนบอลไปต่อต้านนะครับ ซึ่งทิศทางต่อไปของเชลซีก็คือ ไอ้ที่คุยระยะสั้นเนี่ย ไอ้ที่เอาลงปีนี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็น Infinite Athlete หรือว่าเจ้าไหนก็ตาม เชลซีเอาแค่ปีละ สี่สิบ ล้านปอนด์ก่อน เอาเท่ากับที่ทรีเขาเคยจ่าย แต่เจ้าใหม่ๆที่มันจะมาในอนาคตลงตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไป ลงระยะยาวเนี่ย เชลซีอยากได้สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อรวมทีมชายทีมหญิงนะ อยากได้ที่ rate หกสิบ ล้านปอนด์ครับ ซึ่งสูงมาก คือถ้าได้ก็คือ โคตรสูงครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ จริงๆ สี่สิบ ห้าสิบ นี่ก็คือเยอะมากแล้วนะครับ หกสิบ นี่คือโคตรสูงเลย แต่ราคาอาจจะผันผวนได้จากหลายปัจจัย เช่น เซ็นขนาดไหนอาจถ้าเกิดเซ็นยาวมันก็อาจจะมีส่วนลดพิเศษอ่าหรือบางทีอาจจะมีเชิง add-on เช่น ถ้าไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปจ่ายเท่านี้ ได้ไปเล่นบอลยุโรปจ่ายเท่านี้นะครับ ซึ่งเชลซีก็กำลังคุยอยู่แต่ว่าอยากให้แบบแพ็กเกจรวมแล้วว่ามันได้ปีละ หกสิบ ล้านปอนด์ถ้าได้นี่คือเจ๋งนะ แต่ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าปีนี้เชลซีไม่ได้เล่น ยู ซี แอล และปีหน้าก็ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางคริสจูราเซกเขากำลังทำงานหนักมากๆ และไม่ได้คุยแค่สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อ กำลังคุยเรื่องของการมาเป็น partner ด้านอื่นๆด้วยครับ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเชลซีนะครับ ซึ่งสรุปอีกทีนะครับ Infinite Athlete เชลซียังอยากได้อยู่ แต่จะลงแค่ระยะสั้น ถ้าผ่านก็โอเค จนจบฤดูกาล แต่ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาเชลซีก็ต้องเร่งหาเจ้าอื่น เพราะถ้ามันไม่มีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อปีนี้มันไม่ได้ครับ รายได้สโมสรจะขาดทุนย่อยยับเพราะซื้อนักเตะไปเยอะนะ แล้วก็ก็ต้องคุยระยะยาวด้วย มีคุยกับริยาดแอร์อ่าเจ้านี้เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง คุยกับไคยันสปอร์ต เจ้านี้เปหนักแต่อาจจะเสียเรื่องภาพลักษณ์นะครับ ซึ่งริยาดแอร์นะครับภาพลักษณ์อาจจะดี โลโก้ก็ดูสวยสนับสนุนแอตมาดริดอยู่ แต่อาจจะโดนสงสัยได้ว่า เฮ้ยนี่เจ้าของนิวคาสเซิลเป็นเจ้าของไม่ใช่หรอ มันจะมีส่วนพัวพันอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณภาพจากทาง Footy Headline ที่เขาตัดต่อมาให้ด้วยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องสปอนเซอร์เชลซีแล้วก็ผมมีข้อมูล Exclusive นะครับ อันนี้สื่อไม่ได้ลงนะครับ ผมสามารถบอกได้ว่า ไอการเจรจากับหลายๆแบรนด์ของเชลซีตอนนี้เป็นเรื่องจริงและเชลซีถึงขั้นที่จะ present ด้วยการที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะมาลงสปอนเซอร์ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะมีดีไซน์คร่าวๆเสื้อปีหน้าด้วยคือสปอนเซอร์ฤดูกาลใหม่ยังไม่มาเลยแต่ดีไซน์คร่าวๆย้ำว่าคร่าวๆของเสื้อปีหน้านะครับเริ่มมีการหลุดออกมาเพื่อเอาไป present ให้กับบรรดาสปอนเซอร์ต่างๆอ่านี่คือข้อมูลที่ผมสามารถบอกได้นะครับอ่ะเรื่องสปอนเซอร์เท่านี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปครับคนนี้คือคนที่ยิ่งใหญ่ นะครับมหาเทพมาลองซา <laughs> อัปเดตกันหน่อยนะครับมีรายงานจากอดัมเลเวนทัลนะครับนักข่าวของ Athletic ยู เค บอกว่าเชลซีเคยแจ้งกับมาลองซาว่าเฮ้ยยินดีมากๆเลยนะที่จะให้ย้ายทีมในตลาดนี้นะครับแต่ดาวเตะฝรั่งเศสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมไหนได้เลยคือไม่ใช่ว่าไม่พยายามปล่อยนะครับเชลซีพยายามเอเย่นก็พยายามแต่หาไม่ได้เลยครับแล้วก็ตัวแทนของมาลองซาเนี่ยมีการพิจารณาตัวเลือกต่างๆกำลังสำรวจตลาดในตุรกีเพราะว่าจะปิดสิบห้ากันยาสำรวจตลาดกรีซเพราะว่าจะปิดสิบเอ็ดกันยาแต่ยังไม่มีใครตกลงสัญญาส่วนตัวกับมาลองซาได้เลย ถ้าให้เดาก็อาจจะเป็นเพราะว่าค่าเหนื่อยสู้ไม่ไหวนะครับสัญญาของมาลองซาเหลือกับเชลซีถึงปีสองพันยี่สิบห้าเท่ากับว่าถ้าไม่ได้ย้าย ในตลาดนี้นะ ก็คงจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้เขาไปอีกสองปีทั้งที่ไม่ได้ใช้งานข้อมูลเรื่องค่าเหนื่อยทางเว็บไซต์ Salary Sport บอกว่ารับเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหรือประมาณ หกจุดสองสี่ ล้านปอนด์ต่อปีถือว่าแพงนะครับถ้าเทียบกับฟอร์มก็อาจจะซวยสำหรับเชลซีที่เคลียร์ค่าเหนื่อยตรงนี้ไม่ได้ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมตอนนั้นไปบ้าจี้จ่ายแสนสองยุคเสมีทำไมถึงกล้าให้ไปเพราะก่อนย้ายมามันแววดีครับก่อนย้ายมานี่เป็น wonderkid ของวงการกองหลังฟุตบอลฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็เซ็นฟรีเอเย่นด้วยไงเซ็นฟรีก็เลยอ่ะกล้าจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆแสนสองใครมันจะไปคิดล่ะว่าเออย้ายมาแล้วมันจะเล่นไม่ไหวยืมตัวขนาดกลับไปเล่นฝรั่งเศสก็ก็ยังเล่นไม่ออกอีกนะครับก็คงต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าลีกตุรกีลีกกรีซเนี่ย ถ้ามาลองซาอยากได้แสนสองเหมือนเดิมเขาจ่ายไม่ไหวแล้วครับ คือถ้าเกิดอยากเล่นมันก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเป็นหลักหมื่นปอนด์อ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่ตลาดในยุโรปเขาจะปิดกันครบเนี่ยมาลองซาเขาจะหาทีมใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของรายานแชกี้กันหน่อยดีกว่าเออนะครับรายานแชกี้เนี่ยทางฟาบิซิโอโรมาโนเขาอัดคลิปนะฮะเรื่องแชกี้เพราะทุกวันนี้เขาก็ยังโดนแฟนเชลซีถามอยู่ดีว่าทำไมไม่เอาไปเอาพาวเมอร์ทำไมทำไมถึงไม่เอาแชกี้นะครับคำตอบจากโรมาโน่ก็คือเชลซีเคยเจรจากับลียงแค่ครั้งเดียวเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในดีลทั้งแชกี้แล้วก็แบรดลีย์บาโคล่าปีกเหมือนกันเลยซึ่งเชลซีแค่สอบถาม แต่ไม่ได้เจรจาอะไรแบบเป็นรูปธรรมรายงานจากโรมาโน่บอกว่าเชลซีไม่ได้มองทั้งคู่เป็นเป้าหมายต้นๆ แต่ถามว่าจับตาดูฟอร์มไหมก็จับตาเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับโรมาโน่ยังบอกด้วยว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่เชลซีไม่จริงจังกับแชร์กี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนักเตะไม่คิดย้ายทีมซัมเมอร์นี้ครับ แต่บางทีซัมเมอร์หน้า สองพันยี่สิบสี่ แชร์กี้อาจจะคิดย้ายทีมก็ได้แต่ผมคิดว่าคงยากแล้วแหละโอกาสกลับไปเอาแชร์กี้เพราะว่าสไตล์กลางรุกกึ่งปีกเนี่ย เชลซีก็ไปเอาโคพาลเมอร์มาแล้วนะครับมันก็ อารมณ์ประมาณว่าเชลซีต้องเลือกกลางรุกกึ่งปีกนะครับตอนแรกจะเอาโอริเซ่พอโอริเซ่ต่อสัญญาก็เลยมาเอาโคพาลเมอร์แล้วก็ ข่าวจากโรมาโน่บอกว่าก็ยังเหล่ๆอยู่แชร์กี้แล้วก็มีจากสายในอังกฤษบอกว่าก็ยังเหล่ๆโอริเซ่อยู่เหมือนกันแม้จะต่อสัญญาไปแล้วแต่ผมว่าค่อนข้างยากเพราะเราเอาพาลเมอร์มาแล้วยกเว้น ยกเว้นนะทางเดียวที่จะกลับไปล่าโอลิเซ่หรือแชร์กี้ก็คือพาลเมอร์ต้องเล่นไม่ได้เลยอ่ะ ต้องแบบเล่นไม่ได้เล่นไม่ออกเบียดตำแหน่งอะไรไม่ได้เลยและสองคนนี้แชร์กี้กับโอลิเซ่ ปีนี้ยังเทพอยู่อ่ะอันนี้ไม่แน่แต่เบื้องต้นความเป็นไปได้ที่เชลซีจะกลับไปล่าถือว่าน้อยนะครับแล้วก็อ่ะพาลเมอร์เขาย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วเราก็ควรให้กำลังใจเขาควรเชียร์เขามากกว่าไปแช่งเขานะครับถูกไหม ทีนี้ครับมาดูกันที่ เรื่องดราม่าของเกป้าอารีซาบาลากากันหน่อย ขอกินน้ำสักครู่นะฮะ เรื่องของเกป้าเนี่ยมีสัมภาษณ์เขาไปให้สัมภาษณ์ Exclusive กับมาก้าซึ่งผมแปลให้ฟังนะครับเกป้าบอกว่าเขาพูดถึงสาเหตุย้ายออกจากเชลซีนะบอกว่า เป็นเรื่องจริงที่มาริซิโอโปเชติโนอยากให้ผมอยู่ต่อและเขาก็บอกกับผมว่าถ้าผมอยู่ต่อจะได้ลงเล่นแน่นอน พอชเชื่อใจผมนะแต่ผมคิดว่ามันอาจถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงซึ่งโทมัสทูเคิลก็ชวนมาเล่นที่บาเยิร์นด้วยโทรมาคุยเหมือนกันเราสนิทกันมากแต่ผมต้องปฏิเสธทูเคิลไป อันที่จริงผมก็อยากอยู่เชลซีต่อเหมือนกันแต่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแบบที่บอก ผวกกับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เชลซีมันไม่เหมาะกับผมแล้วอะโปรเจกต์เชลซีมันไม่ใช่ จากนั้นเมื่อมาดริดติดต่อมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปการเซ็นสัญญาของผมปิดดีลภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงคุยไม่กี่รอบก็คือจบ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาดริดจะเก็บผมเอาไว้ต่อเมื่อจบสัญญายืมตัวการตัดสินใจครั้งนี้มันง่ายมากเรอัลมาดริดก็คือเรอัลมาดริดและเมื่อมาดริดต้องการตัวคุณทุกอย่างก็ชัดเจนนักเตะสเปนทุกคนมักจะพูดถึงมาดริดในช่วงพักเบรกทีมชาติผมสามารถบอกได้เลยว่าทุกคนที่สโมสรนี้เนี่ยพูดถึงมาดริดเยอะแล้วก็สโมสรนี้เป็นสโมสรที่งดงามมากๆจริงๆนะครับอ่ะเขาก็พูดแบบนี้นะครับแฟนเชลซีเห็นตอนแรกก็งงโอ้โห แรงอยู่เหมือนกันนะบอกว่า โปรเจกต์เชลซีมันไม่เหมาะกับผมแล้วเออก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ดราม่าเพียงแต่ทีนี้ครับมันมีคนที่เขาเชี่ยวชาญภาษาสเปน เขามาแปลให้ฟังใหม่ นะครับแปลให้ถูกต้องบริบทที่ หลายๆหลายๆ Twitter หลายๆ Account เอาไปแปลอีกบริบทหนึ่งแต่มันมีคนที่เชี่ยวชาญภาษาสเปนเขาแปลให้ใหม่เป็นภาษาอังกฤษแบบถูกต้องเขาบอกว่าสิ่งที่เกป้าจะสื่อก็คือเขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเชลซีที่เยอะขนาดนี้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเออพอเชลซีเปลี่ยนแปลงเยอะมันก็เปลี่ยนแปลงเรื่องความคิดของตัวเขาเหมือนกันตอนแรกเขาไม่ได้เปิดรับโอกาสจะย้ายแต่พอเชลซีเปลี่ยนแปลงเยอะเขาก็เลยเริ่มคิดเรื่องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจริงๆสิ่งที่เกป้าจะสื่อก็คือแค่นั้นแต่ว่าบริบทที่หลายๆ account เอาไปลงเนี่ย ค่อนข้างตีความแบบโอ้โหเชลซีไม่โอเคแล้วเชลซีแบบไม่เหมาะกับกูเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาแบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น นะครับแล้วก็เอาจริงๆพอลองได้ฟังทั้งแบบบริบทแรกและบริบทที่แปลแบบถูกต้องเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นดราม่าขนาดนั้นนะในมุมผมนะเขาแค่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เหมาะกับโปรเจกต์เชลซีอาจจะสื่อได้ทั้งบรรยากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหรือไม่ก็เชลซีเน้นคนสดๆดาวรุ่งเยอะบวกกับตัวเองก็อยู่มาห้าปีกว่าเขาจะอยากหาความท้าทายใหม่ ผมว่าก็ไม่แปลกนะผมว่ามันก็เข้าใจได้เหมือนกันแต่ผมก็ต้องบอกเกป้าด้วยว่ามันไม่ง่ายครับที่มาดริดจะเซ็นถาวรกับคุณเพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวตีโบกุ๊กตัวกลับมาถ้ากุ๊กตัวเล่นได้เหมือนก่อนเจ็บเนี่ยโอ้โหเกป้าก็คงเบียดมือหนึ่งยากและมาดริดเขาก็พยายามจะดันอันเดรลูนินด้วยโอกาสที่มาดริดจะเซ็นถาวรกับเกป้าถ้ากุ๊กตัวยังฟอร์มดีเนี่ยผมว่ายากเหมือนกันส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรค้างคาใจกับเกป้านะคือถ้าเขาเล่นดีก็ยินดีด้วยเขาไม่ได้มาด่าสโมสรแบบน่าเกลียดใช่ไหมไม่ได้ด่าแบบกุ๊กตัวที่แบบมองไปเห็นแค่ท้องฟ้ากับโรงแรมไอ้อันนั้นมันน่าเกลียดจริงนะครับเขาแค่บอกว่าตัวเองไม่เหมาะกับโปรเจกต์ตอนนี้โปรเจกต์เชลซีไม่ได้เหมาะกับผมตอนนี้ผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแล้วก็ขอให้เล่นดีแล้วกันเพื่อที่จะได้ซื้อขาดถาวรหรือถ้าไม่ใช่มาดริดก็อาจจะเป็นทีมอื่นในสเปนด้วยเขาแต่งงานแล้วนะครับภรรยาก็เป็นคนสเปนก็คงอยากจะใช้ชีวิตในสเปนเช่นกันเชลซีก็จะได้เงินกลับมาบ้างเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยปีละสิบล้านปอนด์แบบถาวรผมว่ามันก็ win-win นะนะครับแต่โอกาสที่จะกลับมาเชลซีอ่ะค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมว่าก็ win-win แหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันจะมีไม่ win สักมุมนึงก็อาจจะเป็นมุมที่ฟอร์มโรเบิร์ตซานเชสตอนนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ออกแนวตรงเป็นตรงไปหน่อยแล้วก็โกมือสองที่ซื้อมาใหม่อย่างยอเยเปโตวิชเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดฟอร์มโกมือหนึ่งมือสองถ้าไม่ดีเนี่ยคนจะรู้สึกว่าเชลซีพลาดที่ปล่อยเกป้าก็ไม่แปลกนะครับเพราะเกป้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เทพเวอร์นะแต่ปีที่แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าโอเคสถิติต่างๆดูโอเคเลยอันนี้คือจุดที่ตั้งข้อสังเกตมากกว่านะครับแต่ก็อ่ะขอให้ได้ย้ายถาวรแล้วกันนะครับจะได้ win-win ต่อทุกฝ่ายส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันอาจจะดราม่าในโซเชียลแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกป้านะครับ ไปดูเรื่องจอห์นเทอร์รี่กันหน่อยครับมีรายงานจากทางแอนดรูดิลลอนนะครับนักข่าวของ The Sun ก็ต้องกรองแต่ก็มีสื่อเจ้าอื่นรายงานด้วยนะครับเช่น Talk Sport นะครับเขาก็บอกว่าจอห์นเทอร์รี่ใกล้ตกลงไปคุมทีมอัลชาบับในลีกซาอุเพื่อเริ่มอาชีพกุนซือแบบจริงจังหลังจากที่ผ่านมาเป็นแค่ผู้ช่วยมาตลอดตอนนี้มีการตกลงทางวาจากันแล้วมีการทาบทามตั้งแต่เดือนก่อนสัญญาขั้นต้นสองปีแล้วก็ขั้นสูงสี่ปี ปัจจุบัน เจ ที ทำงานเป็นที่ปรึกษาใน Academy ของเชลซีนะครับสัญญาสั้นแค่ปีเดียวแต่ถ้าเกิดมีข้อเสนออื่นๆมาเชลซีจะไม่ขวางทาง เจ ที ครับเพราะว่าโอกาสในการเป็นเฮดโค้ชมันก็ไม่ง่ายยินดีสนับสนุนจอห์นเทอร์รี่อยู่แล้วแม้จะเป็นความเสียหายต่อบรรดาดาวรุ่งในชุดเยาวชนก็ตามแต่ทีมอัลชาบับเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นทีมบิ๊กของลีกซาอุที่เปกระจุยเหมือนหลายๆทีมนะไม่ได้ทุนหนาเท่ากับทีมอื่นๆแต่ก็ทะเยอทะยานเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าข่าวนี้จะจริงหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของจอห์นเทอร์รี่จะไปคุมทีมในลีกซาอุนะครับแล้วก็มีเรื่องของเอเดนอาซา เอเดนอาซาเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในสารคดีของเบลเยียมนะครับเขาบอกว่าถึงเวลาที่จะสนุกกับชีวิตด้วยการพักจิบเบียร์สักแก้วคนก็ตีความว่าเฮ้ยหรือจะแขวนสตั๊ดหรือเปล่าขณะที่มาก้าครับสื่อกระบอกเสียงของมาดริดครับบอกว่ายังไม่ confirm นะแต่มีโอกาสเหมือนกันตอนนี้นักเตะกลับมาพักผ่อนที่มาดริดแม้จะโดนยกเลิกสัญญาไปแล้วตอนแรกนักเตะอยากเล่นต่อกับทีมอื่นก็ได้แต่พอดูข้อเสนอที่ยื่นมาแต่ละทีมเนี่ย อาซารู้สึกว่าไม่ได้อยากทำให้กลับไปเล่นต่อเลยก็คงเป็นทีมเล็กๆจริงๆนะครับทำให้โอกาส retire ก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันแต่ยังไม่ confirm แล้วก็ทำไมอาซาต้องกลับไปมาดริดเพราะว่าเขาซื้อบ้านที่นั่นบวกกับลูกชายคนหนึ่งของเขาเล่นให้กับชุดเยาวชนของมาดริดอยู่เคสของอาซาก็คล้ายกับแกเรตเบลแกเรตเบลเลิกเล่นไปแล้วแต่ก็ยังมีบ้านมีที่พักอาศัยอยู่ในมาดริดอยู่เช่นกันนะครับอ่ะนี่คือเรื่องที่นำมาฝากวันนี้นะครับทั้งตำนานอาซาและก็ตำนานจอห์นเทอร์รี่ด้วยนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับ Kodcool Perfume นะครับใครหาน้ำหอมแบ่งขายไปจัดได้เลยเจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับอันนี้ก็เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันอุดหนุนปีเตอร์โบ๊ททุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากเมล็ดฟักทองตรามือด้วยนะครับสั่งซื้อผ่านช่องทาง Official Fanpage ของเขามีส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนช่องเสื้อปีเตอร์โบ๊ท วี หก กันด้วยนะครับ N'Golo to Enzo เดี๋ยวจะปิด pre วันที่ สิบ นี้แล้วนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย